อันบ่ทันเศร้าฮัก
มึงหักไผ
ซ้อมร้องเพลงก่อน เดี๋ยวสิได้ขึ้นเวทีแล้ว ขึ้นเวทีเดี๋ยวมันสิอยากอายเขา มันสิร้องบ่ได้ร้องไม่เบิ่งก่อน โลโล โอ้ ดังบ่ล่ะดังบ่พี่น้อง โลโลโล เออดังเลยเนาะ ไม่ดังอยู่ เดี๋ยวสิร้องซ้อมเบิ่ง มันสิร้องได้บ่ อันบ่ทันเศร้าฮัก
มึงหักไผ มึงหักกูคนเดียวบ่พอติมึงไปหักกูได้อีก
ร้องเพลง โอ
ลอง้ซะลองซะ
ย คนซ้อมร้องเพลงไม่เอา โอ้มาแบบใดของมันอีกบัด เออ เรื่องว่าคนที่ขึ้นเวทีน่ะเขาซ้อมมันสิร้องบ่ได้ โอ้ย บ่ร้องก็ได้เพลงนี้ กูร้องเพลงใหม่ก็ได้ โอ้ยเงืดไหลาย ภาษาคนซ้อมร้องเพลงก็ซื่อ เอาเพลงใหม่เนาะ หลงหักเมียเขา คำเบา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 
มึงไปหักเมียผู้ใด มึงหักเมียมึงผู้เดียวก็บ่พอแต่เดี๋ยวนี้
โอ้ยจังว่ากูร้องเพลง
เอาติ
ซ้อมร้องเพลง
โอ้โอ้ข่อยเข้าใจผิดข่อยเข้าใจผิด
มันก็จะไปอินหยังปานนั้น
เอาเอาลองไหมลองไหมเอาจับเอา ข่อยขอโทษข่อยขอโทษ
โอ้ยใส่ คนซ้อมร้องเพลงก็ซื้อก็สิอีหยังกันนะกันหนา เฮ้อ เออ ซ้อมร้องเพลงไปได้ตีหัวกู อินในเพลงเกินไปแล้ว เอ้า กูบ่ร้องอะไรหรอกเอาเพลงใหม่ก็ได้ ฟังดีเด้อ หนึ่งสองสามป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ่
มึงสิไปเอาผัวทางใดอีกมีกูผู้เดียวมึงก็บ่พอแต่เดี๋ยวนี้มึงสิมาปาเมียปาเมียอิหยังอยู่นี่
เอา กูก็เป็นผู้ชายเด้อล่ะ กูร้องเพลง กูกี่กระดกกระเดียว
จักแล้วกันปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยกูก็เข้าใจนึกว่าสิไปเอาผัวทางใดนั่นตัว
โอ้ยโอ้ยเศร้าเศร้าร้องดอกไปเที่ยวบ้านกู บ่ร้องแล้วบ่ขึ้นแล้วเวทีเลยไปแล้ว